นี่ครับพอตัวตัวอย่างเงี้ยบอกเลยว่าเอาลงยากมากฮะ นี่ครับทีแรกจะตีไม่โดน แล้วเวลาที่กัดทะลุเข้ามาเนี่ยก็จะติดสตันแล้วทีสุดท้ายก็จะตีไม่โดน เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนะโยในเกม Axie Infinity ครับ และในวันนี้ครับ อี พี ที่ หก ผมก็จะมาแนะนำแนวทางการทำทีมอีกแล้ว โดยทีมนี้เป็นทีมที่ผมทำให้สกอร่าผมเล่นเป็นระยะเวลาประมาณ สิบ กว่าวันแล้วเห็นว่ามัน work นะครับผม ก็เลยจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกัน โดยคอนเซปต์ของทีมนี้นะฮะ ก็จะแตกต่างกับคราวที่แล้วหน่อย คือมันไม่ได้ราคาถูกมากแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ได้ราคาแพงมากครับ คอนเซปต์ว่าง่ายๆก็คือตีแท้งให้แตกเดี๋ยวพี่แบกเอง ซึ่งผมก็จะเน้นทุ่มทุนไปที่ตัวน้อง Reptile ตัวนี้นะครับผม มันเป็น Reptile สายพันธุ์ Terminator ผมก็ไม่รู้ว่าฉายานี้มันได้มายังไงครับ แต่ว่า skill มันเนี่ยสามารถต่อกรแบบสองต่อหนึ่งได้ เราได้ชัยชนะมาหลายต่อหลายนัดแล้วนะครับผม ส่วนสองตัวที่เหลือเนี่ยจะเรียกว่าเป็นตัวประกอบก็ว่าได้ เพราะว่าเราจะพยายามหาแบบ save cost ราคาที่แบบถูกที่สุด แต่เน้น skill ที่แบบว่า โจมตีรุนแรงสามารถทำลายแท้งฝั่งตรงข้ามได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อให้พี่ Terminator ตัวเนี้ยแบก อ่า ก่อนที่จะเข้าไปดู skill ผมก็อยากให้ดูว่าผลงานการเล่นเป็นยังไงนะครับ นี่ของสกอร่าผมไปเนี่ยนะ นี่ทีมนี้เลย น้องทั้งสาม เล่นมาเกือบสิบวัน คือ เนี่ยฮะเริ่มที่ เราดูตรงนี้ได้นะ ของทั้งเดือน this month ปุ๊บ ต้องขอบคุณคนทำแอปนะฮะทำแอปออกมาได้ดีมาก ก็วันแรกเนี่ยเป็นวันที่เซิร์ฟมันเน่าพอดีนะครับ เขาก็เลยเก็บได้ไม่ครบ แล้ววันที่สองเนี่ยเขาก็เริ่มเก็บได้แบบ สองร้อย สองร้อย กว่าขวด แล้วก็ค่ามาตรฐานเนี่ยถ้าเซิร์ฟไม่เน่าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ขวดเลยนะครับผม ซึ่งเขาก็บอกว่าก็ พี วี พี ให้มันชนะ ห้า ครั้งโดยมีจี้ ซึ่งบางวันก็แบบ เจ็ด ชนะ ห้า อะไรเงี้ย บางทีก็อาจจะ แปด ชนะ ห้า บางทีก็แบบชนะรัวๆก็ได้นะครับผม ก็แล้วแต่ฝีมือคนเล่นด้วยแหละ ต้องบอกว่าเพื่อนผมที่เป็นคนขับเนี่ยก็เก่งพอสมควรนะ เลยสามารถทำได้ประมาณนี้ ปึ๊บ อ่ะ กลับมาที่ตัวละครแต่ละตัวนะครับ สำหรับทีมตีแท้งให้แตกเดี๋ยวพี่แบกเอง <laughs> เริ่มที่ เริ่มที่ตัวนี้ก่อนละกัน มันเป็นพระเอกของ ทีมนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ น้อง Reptile สาย Terminator ครับ เพื่อนๆหลายๆคนเจอคงแบบยี้คงเกลียดตัวนี้แหละ skill หลักๆก็จะมีหลังมันนะครับ หลังหอยหรือว่า Snail Shell เมื่อศัตรูโจมตีเราเกราะแตกเนี่ย จะทำให้มันติด stun อ่า แล้วก็ท่าสองครับ Tiny Turtle โจมตีนะครับผม ทำให้ศัตรูติด stun ถ้าเราใช้ combo card ครบสามใบ แล้วก็ท่านี้ครับ Mystic Rush ก็ใช้ cost แค่ศูนย์นะ แล้วก็ทำให้ศัตรูติด slow เป็นเวลา สอง turn ครับ แล้วก็สุดท้ายครับผม Allergic Reaction เป็นท่าที่เอาไว้ combo ได้ทั้งแบบ stun กับไอ้ slow เลยนะ มันถ้าเกิดศัตรูติด debuff เนี่ย จะทำให้เราตีแรงขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็มีข้อดีคือให้มันยืนท้ายตอนหลังๆเนี่ย เราจะได้แค่สองจี้ใช่ไหม แต่เราจะได้การ์ดสามใบ เราจะสามารถ combo stun วน loop ได้แบบ ได้แบบฝั่งตรงข้ามร้องขอชีวิตเลยนะ อ่ะ แล้วก็ค่า status จริงๆแล้วไอ้ skill แบบเนี้ยมันโอเคแล้วแหละ เพื่อนๆสามารถหาได้นะ แต่ว่าค่า status ที่สำคัญเนี่ย ถ้าจะเอาเป็น Terminator ตัว top จริงๆเนี่ย ควรจะให้เลือด สี่สิบเจ็ด แล้วก็มี speed สี่สิบสอง ครับ ที่มี speed สี่สิบสอง ก็เพราะว่าบางทีเราไปสู้กับพวกที่เป็น Beast นะครับผม Beast pure มันจะ speed อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด เราจะได้ออกก่อน เพราะว่าต้องบอกก่อนว่า Reptile เนี่ยชนะปลาก็จริง แต่ว่าจะแพ้ Beast นะครับผม อาจจะโดน Beast สอยเกาะแตกตายได้ นี่ก็คือน้องนะครับผม จริงๆค่าตัวที่ได้มาก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหนึ่งเก้า นะครับผม ตอนนั้นนะ วันที่ ยี่สิบ แต่ว่าตอนนี้ราคามันก็ fix fix อยู่ประมาณ เจ็ดร้อย เหรียญ เดี๋ยวไปเปิดให้ดูนะครับผม อ่ะ กลับมาครับ มาดูที่น้องแท้งของเรา ก็จะบอกเหตุผลแล้วกันว่าทำไมผมถึงเลือกตัวนี้ นี่ครับสำหรับแท้งตัวนี้จริงๆแล้ว ได้มาในราคาที่ค่อนข้างถูกเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับผม ศูนย์จุดหนึ่งห้า แล้วว่าไอ้ตัวเนี้ยผมว่าไป search หาก็คงลำบากหน่อยเพราะว่าผม search แค่จะเน้น skill Gravid Worm เนี่ยนะครับผม หรือว่า Barbed Strike เนี่ย เพราะว่ามันเป็นท่าของแมลง แมลงสามารถเจาะแท้งพวกพืชได้รุนแรงนะฮะ เอาท่านี้มาเป็นแมลงแล้วก็เอาไว้ combo กับตัวอื่นด้วย แล้วก็มีซีเรียสฮะ เอาไว้ขโมยจี้ แล้วก็จะมีเมอรี่ <laughs> เผื่อเอาไว้แดงๆนิดนึงเป็นเขาแกะนะครับ หรือว่าเขาบาโฟนั่นแหละ แล้วก็ท่าสุดท้ายเป็น Twin Tail อันนี้มันเป็นได้ของแถมมา ผม search แค่แบบเอา Barbed Strike นะ แล้วก็หาตัวที่มันแบบเหมาะสมมา เห็นตัวนี้มันถูก มันได้เลือด ห้าสิบสี่ ถึงมันจะไม่เยอะมาก แต่ว่าน่าจะพอ อาจจะไม่ตายในเดือนแรกถ้าไม่โดนแรงๆอะไรอย่างนี้นะ อาจจะใช้เขากวางลุงเนี่ย <laughs> เขาบาโฟเนี่ยแทงได้ในระดับหนึ่งนะ แล้วก็เป็น damage แบบจ๋าๆเลย รีบเจาะแทงเขาให้ตายนะฮะ อ่ะ ก็มาดูที่อีกตัวหนึ่งครับ ตัวสุดท้ายเป็นแมลงตัวนี้ ตอนซื้ออาจจะเห็นว่ามันน่ารักนะฮะ แล้วก็ราคาถือว่าน่ารักด้วยตอนที่ได้มา ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด อี ที เอช อ่า แล้วด้วยความที่มันขาวเขากวางแบบบาโฟโหย ไม่ใช่เขากวาง เขาแกะ เขาแพะ อ่า นี่ครับ ก็จะมี Gravid Worm เหมือนกันที่ผมเลือกเป็นหลักๆนะครับ ผมเลือกแค่ skill เดียวนะ แล้วผมก็มานั่งดูว่า เออ อันไหนที่มันเหมาะนะ อันนี้ได้โคทาโร่ไบมาครับผม โดยตัวมัน speed ต่ำด้วย ก็กัดแล้วจะได้ช่วยเกณฑ์จี้ แล้วก็มีการ์ดศูนย์ที่เป็นแมลง เพื่อเอาไว้ combo กับไอตัวพืชตัวแรกนะครับผมที่ยิงไอพิษเนี่ย แล้วก็ใช้การ์ดแมลงที่ตัวอื่นมันถึงจะติดพิษ เรื่องนี้เรื่องการ์ดเรื่อง combo เรื่อง chain อะไรเพื่อนๆอาจจะต้องอ่าน skill กันเองนะฮะ แล้วก็เป็นเมอรี่ ก็ถ้าใช้คู่กัน <laughs> ก็จะได้เกาะเพิ่ม ประมาณนี้นะ อ่ะ หลักๆก็คือน้อง Terminator นี่แหละที่เป็นตัวแบก ราคารวมๆแล้วเนี่ย ถ้าเราหาได้ไอ้ตัวนี้จริงๆแล้วมันแบบแทบจะซื้อไอ้พวกนี้ได้สองตัวเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วราคามันก็เลยแบบไม่ได้เป็นตัวที่ประหยัด แต่ว่าก็จะไม่ได้แพงมากเกินไป เพราะว่าถ้าเราจัดทีม meta ครบสามตัวเนี่ย ราคาจะแพงกว่าทีมนี้ หรือว่าแพงกว่าแค่นิดนึง อะไรประมาณนี้นะ ไป เดี๋ยวเราลองไปดู gameplay ที่ผมให้สกอร่าผมอัดมานะครับ ว่าเป็นยังไงฮะ โอเคครับ มาดูกันที่เกมแรกเลยครับผม ทีมตีแทงให้แตกเดี๋ยวพี่แบกเอง <laughs> เจอกับทีมแพลน บีทปานะครับผม turn แรกก็กดข้ามไปก่อนเลย ฝั่งตรงข้ามจะเอายังไง เออ เราจะโดนตีเลยหรือเปล่าวะ <laughs> เขาคงคิดในใจนะ อ่ะ ก็กดข้ามไปเหมือนกันครับ คราวนี้รอบสองมาพร้อมกับจี้ห้าอัน แล้วการ์ดที่ขึ้นมือมาจะเล่นยังไง เลือกที่จะใช้ Mystic Rush แล้วก็ Allergic แล้วก็ซัดไปให้หมดเลยนะฮะ มับเข้าให้ ทีมนี้ Reptile เราจะเร็วที่สุดครับ จะได้ออกก่อน ป้าบเข้าให้ เมอรี่นะ ฝั่งเขาใช้ Hermit มา โล่แนวหนาอ่ะป้าบ นี่ยิงพิษไปแล้วก็ป้าบ พยายามจะเก็บให้ได้แต่ว่าเหลืออยู่สามสิบเก้าติ่งหนึ่งฮะ นะก็ใช้การ์ดศูนย์ไป ทีมผมนี่จะมีการ์ดศูนย์ทุกตัว <laughs> เอาไว้แยบนะฮะ มาบเข้าให้ slow ไปฮะ แล้วก็เรียบร้อยแท้งเราแตก โดนบีด โดนบีดเซตนี้ไม่ว่าเลือดจะเท่าไหร่จะเพียวหกก็แตกนะฮะ จะเห็นว่าตอนนี้แท้งเขาก็ยังอยู่เราเหลือสองตัวแล้ว แต่ว่าเรามี energy เยอะอยู่นะครับ มีการเก็บจี้เอาไว้ ปั๊บ เอาไงดี Allergic แล้วก็ โคทาโร่ไบไปสองดีนะ แต่ว่า ปากเขาให้ เหมือนจะเพลียงพำอะ <laughs> การออก skill ไปเมื่อกี้คือเสียเปล่านะ ปับเข้าให้ได้ตีไปทีนึง อ้าวยังได้กัดอยู่ฮะ ยังดีที่เข้าไอ้ Last Stand มา แล้วก็ดึงจี้กลับมาได้หนึ่งที เนี่ยก็จะเป็นสองต่อหนึ่งแต่ว่าเราจะมีท่า combo loop stun แบบว่าไม่ให้ลุกขึ้นมาเลยนะ ฝั่งตรงข้ามก็เลือกที่จะเก็บ Energy เอาไว้กะว่าจะอัดมาทีเดียวตาย เดี๋ยวจะให้ดูความสามารถของ Terminator ซึ่งหลายๆคนก็คงรู้จักมันดีแล้วแหละว่า มันจะเกิดอะไรเนี่ยครับ เนี่ยถ้าเรามีจี้เหลือเยอะเราก็ใช้หอยแล้วก็ตามด้วยไอ้ท่าลด speed ครับ แล้วก็ตามด้วย Allergic Reaction จะได้ damage เยอะ แล้วปิดท้ายด้วย stun นะครับ ถึงเราออกทีหลังยังไงเนี่ย เดี๋ยวตอนเขาตีมาปุ๊บ เนี่ยพอเราเกาะแตกปุ๊บเขาจะ stun แล้วเวลาเขา stun แล้วเขาจะตีไม่โดนหนึ่งทีนะครับผม อ่ะก็จะทำให้เราเสียเลือดไปแค่นิดหน่อยปั๊บ อันนี้พยายามลด speed แต่ว่าฝั่งเขาปาเขาใช้ Swift นะครับ Swift Escape ก็เลย speed เพิ่มแต่ไม่ตีแรง แล้วก็ปิดท้ายด้วยการ stun เอาไว้นะ เนี่ยแล้วพอเราออกช้ากว่าเขาอีกรอบหนึ่งเราดู turn นะ เห็นปะ การโจมตีครั้งแรกของเขาครับ ก็จะ miss และครั้งที่สองก็จะติดเกาะ อ่า เกาะยังไม่แตกครับ พอเกาะแตกปุ๊บติด stun hit สุดท้ายก็จะตีไม่โดน เห็นไหม เขาใช้การ์ดสี่ใบมา แต่ว่าลดเลือดเราได้แค่แบบ ไม่ถึงร้อยฮะ อ่า เราก็ใช้ combo นี้ต่อฮะ ปิดด้วย stun เหมือนเดิมฮะ ต่อให้เรามีจี้แค่สอง เราก็จะสามารถ combo สามใบได้ จริงๆ ถ้าเราปิดด้วย stun ก็ได้นะ แต่นี่พอคำนวณแล้วว่าจี้ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยหมดแล้วเหลือแค่สองใบแล้ว เอาเราไม่ลงแล้ว เราก็ใช้ damage อัดมันเข้าไปเลยอะ แล้วก็ Allergic Reaction ตุ้ม เรียบร้อยครับ เข้า Last Stand ก็ชนะไป นะครับผม ต่อมาครับ ดูเกมที่สองกันนะฮะ รอบนี้เจอกับ Plant Beast Bird อ่า มาดูว่าเราจะเอา Plant Beast Bird ลงไหม แต่จริงๆแล้วก็ต้องเอาลงแหละ เพราะว่าผมให้เขาอัดคลิปมาแต่ตอนที่ชนะนะฮะ <laughs> อ่ารอบแรกเราก็ ทำ damage ไปก่อนนะครับ โดยการยิงไอ้ Barbed Strike ยิงพิษ พร้อมด้วย combo การ์ดศูนย์ที่เป็นแมลง จะทำให้ยิงแล้วติดพิษแน่นอนนะ ปุ๊บเขาก็เอานกซัดมาก่อนเลย แต่ว่าด้วยความที่ซัดสามใบ ก็ไม่เจ็บมากนะ ป้าบ slow ยิง ตุ้ม ป้าบ ก็ลด damage ลดเลือดไปได้ครึ่งหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เราจะมีสี่จี้ คราวนี้การ์ดขึ้นมาที่พืชเนี่ย ฝั่งตรงข้ามจะมีสองจี้ เราต้องคำนวณแล้ว ถ้าเราใส่หมดเขามีสองจี้เนี่ย เขาก็น่าจะเอาพืชไม่ลงใช่ไหม <coughs> เราก็เลยใส่เกาะหนาๆไว้นะ อ่านี่เขาก็ได้แค่ยับมาหนึ่งใบเบาๆครับ เผื่อเราไม่มีโล่ไง เราก็จะตาย ครับ แล้วคราวนี้เราก็ขโมย Energy เลยฮะ ได้มาหนึ่ง เขาก็จะมีแค่สองจี้ ถ้าเรานับจี้ไปด้วยเนี่ย ผมว่ามันจะช่วยให้เราเล่นง่ายขึ้นนะ อ่า นี่เราก็แบบว่าจะปล่อยแท้งตายแล้ว คิดว่าแท้งเราน่าจะตายแล้ว ก็เลยจะเก็บจี้ไว้นะครับ แต่ว่าเผื่อๆฝั่งตรงข้ามไม่ใช้ จะได้ทำลายตัว last stand นี่ไปมันเกะกะ ก็ยิงไปออกไปสอง skill นะ มาบเขาให้ อ่ะ บีทเขา อ่ะ สร้างจี้มา แล้วก็ปั๊บ ขโมยจี้เราไป แล้วก็ อันนี้ไปนะครับ เขาก็จะมีสร้างไปหนึ่ง แล้วก็ขโมยไปอีกหนึ่ง โห เขามีจี้เยอะแล้วนะรอบนี้ เขาเริ่มสะสมจี้มาเพื่อเก็บไว้อัดในตัวสุดท้ายเราแล้วนะ แต่ผมว่าการใช้ครั้งนี้น่าจะ โอ้ย โชคดีที่ฝั่งตรงข้ามไม่เล่นนะ พอฝั่งตรงข้ามไม่เล่น ครั้งนี้ โอ้โห ได้จี้กลับมาจากโคทาโร่ เรามีสี่จี้ครับ น่าจะใส่แล้ว ก็เลยกดสตันไปฮะ แต่ฝั่งตรงข้ามก็น่าจะจี้เยอะอยู่เหมือนกัน เมื่อกี้ผมก็นับไม่ทันแล้ว มาแรงเราตายไปเรียบร้อย แต่ว่าเราจะแปะสตันเอาไว้นะฮะ ต้องใช้สามใบถึงจะสตันได้ ปึ๊บ นี่ก็สติ๊กกี้กู แล้วก็จัดการโซโล่ไปด้วยอาร์จิกนะฮะ เพราะว่าเราเหลือการ์ดแค่นี้ เหลือจี้แค่นี้แล้ว ป้าบ แต่เขาดันทิ้งไข่ไว้ ถ้าทิ้งไข่ไว้อย่างนี้ก็โดนอาร์จิกเข้าไปฮะ เรียบร้อยเข้า last stand เห็นไหมแค่หลังหอยเบาๆเนี่ย <laughs> ต่อให้เรา ต่อให้เราโดนลุมเนี่ย สุดท้ายแล้ว Terminator ก็จะเป็นผู้ชนะนะ โอเคครับ อันนี้มาเป็นเกมสุดท้ายแล้วกัน อีกเกมหนึ่งที่อัดเผื่อมาไว้จะเป็นเจอกับแพนปลาปลานะครับผม แพนอควาอควา ก็เจออความาแบบ meta เลยนะ ตัวหนึ่งเป็นนีโม่ ตัวหนึ่งเป็นโค่ยนะ เห็นปะ และอย่างที่ผมบอก combo ของเราคือมาถึงเนี่ย อัดแรงๆฮะ ตีแทงให้แตกที่เหลือเดี๋ยวพี่แบกเอง นี่คือ concept นะ และการ์ดดันไม่ขึ้นที่พืชด้วยนะ อันนี้ก็พยายามละลายแทงเขาให้ได้ครับ ชึบ เรียบร้อย เขาฆ่าแท้งเราได้เหมือนกัน แต่ว่าเราก็จะฆ่าแท้งเขาได้เหมือนกันนะ ระเบิดปุ้ม ตอนนี้มีสามจี้ ค่อนข้างอันตรายแล้ว <laughs> ดูสิว่า อ่า การ์ดนี้ก็ยังพอแบบว่า สร้างเกราะได้นะ เขาก็อัดเราเข้ามาสองที เราก็ยังพอทำ damage ไปได้ในระดับหนึ่ง ด่าโคทาโร่ไบไปอีกหนึ่งทีครับ ได้จี้กลับมาเป็นสาม อ่า แล้วการ์ดเริ่มขึ้นมือมาที่ Terminator เราแล้วนะฮะ อืม อันนี้เหมือนพยายามใช้ เบาๆเพื่อเก็บการ์ดเอาไว้ ใช้ช้อมไม่ครบสามใบนี่จะไม่ได้ stun นะ โอ้ แต่เขาก็ใช้แค่สองใบเหมือนกัน เนี่ย แล้วก็ยิงพิษไป ติดพิษ ติดพิษ อ่า อันนี้ก็ แมลงเรานะ หรือน้องบาโฟเนี่ย น่าจะตาย และ ก็ต้องคำนวณหน่อยว่าจะเอายังไง ถ้าใช้สองใบมันไม่คุ้มนะ ก็ต้องใช้หอยไว้ด้วยนะ เนี่ย อีกฝั่งก็มาเต็มเลย โชคดีที่ใช้หอยไว้นะเนี่ย ก็ยังพอเบรก stun เขาไว้ได้ใน turn หน้า ทำให้เขาต้องเสียการ์ดฟรี แล้วก็อาราจิกฟาดไป เนี่ยครับ พอตัวตัวอย่างเงี้ยบอกเลยว่าเอาลงยากมากฮะ นี่ครับ ทีแรกจะตีไม่โดน แล้วเวลาที่กัดทะลุเข้ามาเนี่ย ก็จะติด stun แล้วทีสุดท้ายก็จะตีไม่โดน แล้วเราก็ทำการ combo นะ แล้วก็ stun เขาไว้อีก จบด้วยอย่างเงี้ย แล้วพอหลังๆเขาเป็นปลาที่แบบ โชคดีที่เขาเป็นปลานีโม่นะ เขายังพอใช้ไอ้นีโม่ที่เป็น damage เบาๆแก้ stun ได้ครับ นะทีแรกเขาไม่โดนครับ เขาเอานีโม่สร้างจี้เอาไว้ แล้วก็กัดเข้ามา stun ไปอีก เจอแบบนี้ใครๆก็หัวร้อน ผมบอกเลย แล้วก็ drop stun ไว้อีก <laughs> แต่รอบรอบสุดท้ายเราไม่มีหอยครับ การ์ดหอยไม่ขึ้น การ์ดหอยไม่ขึ้น โดนสามใบเหมือนกัน เขาแก้ stun ปุ๊บ แต่ว่าสองใบน่าจะเอาไม่ลงอะเพราะปลามันแพ้ Reptile ด้วยเลยตีไม่แรง ก็ปิด job ไปได้ เรียบร้อยฮะ เนี่ยครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับทีมตีแท้งให้แตกเดี๋ยวพี่แบกเองนะครับผมนำทีมโดย Reptile สาย Terminator ซึ่งราคาเนี่ยอาจจะโดดไปค่อนข้างสูงเลย ตอนนี้นะ อยู่ที่ประมาณ เอาละหายไปไหนแล้ววะ search ใหม่แล้วกันปุ๊บ skill ที่ต้องมีก็คือ Sticky Glue ฮะ อ่า Lagging Sticky Glue Chomp Tiny Turtle ฮะ แล้วก็ Allergic ผมชอบเล่นทีมแบบนี้นะ สังเกตว่าทีมก่อนหน้านี้ทีมอินดี้ผมก็จะเป็น Allergic นะ ปุ๊บ อ่ะ ก็จะ skill ประมาณนี้ ราคาเริ่มต้นนะ ถ้าเราไม่สนใจ speed เนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองห้า ขึ้นไป แต่ว่าไม่รู้ตัวไหนมันออกไปบ้างแล้ว แต่ถ้าจะเอาให้ perfect ที่สุด เผื่อไว้สู้กับ Beast ก็มาเลือก speed สี่สิบสอง ด้วย ใช่ไหมปุ๊บ speed สี่สิบสอง แล้วก็ถ้าให้สุดจริงก็ เอช พี สี่สิบเจ็ด ด้วยนะ มันจะเป็นค่าสูงสุดที่ทำได้ โอ้ ราคาไอ้พวกนี้น่าจะไม่อยู่แล้วนะ อุ้ย อยู่ด้วยเหรอ ศูนย์จุดสองห้า เองนะ เนี่ย Terminator ก็ลองหาดูแล้วกัน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการจัดทีมทำทีมเพื่อไปเล่น พี วี พี แล้วก็ไปเล่น Axie ของเพื่อนๆนะครับผม จริงๆแล้วการลุยด่านเนี่ย ให้ดูอีกรอบของเพื่อนผมก็สามารถลุยได้นะ ตอนนี้เขาเล่นไปถึงด่าน สิบห้า ฟาร์มอยู่ที่ด่าน สิบห้า แล้วนะฮะ สบายๆเลยทีมนี้ เพราะว่า damage ก็ไม่ขี้เหร่เลยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผม ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย พร้อมทั้งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกัน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ คราวหน้าจะพยายามหาทีมแปลกๆแนวๆมารีวิวอีกนะฮะ